สวัสดีครับผมแซมมันซิโลเรากำลังอยู่ในเกม Call of Duty 2เป็นเกมที่นานอยู่พอตัวนะครับตั้งแต่ภาคแรกที่ลงใน PlayStation และภาค3ตอนนี้เราเล่นอยู่ในของฝั่งโซเวียตนะครับเนี่ยในมอสโก1941ที่หนึ่ง The armies of Nazi Germany begin their conquest o

เมื่อต้นค่ำนี้ทุกคนโอเว่นเขาก็กัดควาศหนาวของประเทรัสเซียขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศหนาวที่สุดของมอเซลีคตคอสโลฟอุณหภูมิลบสิบห้าองศา เดือนธันวาที่วันที่สิบหกปีพันเก้าส okay. ี่สิบเอ็ดเขียน infuse ในปีในชั่วโมงนั้นในชั่วโมงนั้นละกันผมได้ค้ามร่วมสายในการปกป้องมอสโกในพลนั้นได้วางกำลังในช่วงกิลโลเมตรและ จำนวนประชาชนแล้วก็อะไรกันซึ่งถูกฆ่าจำนวนหนึ่งโดยพวกเยอรมันโดยปืนใหญ่พวกของพวกเยอรมันผมนั้นไม่เคยจับไรเฟิลแล้วมึงมาจากไหนวะผมส,สงสัยชาวนาเี้ยเชื่อกูยิ่งนี่ชาวนาผมน,นั้นพร้อมที่จะเรียนรู้อะไรที่ ผมต้องทำและทำกิจยุทธ์ของผมที่จะปกป้องมตุภูมิจากพวกฟรังซิสโอเคแนพลทหารมาซิลีสโล๊กหน่วยกัดเลฟเฟิลดิวิชันที่23โอเคดูเลย Welcome okay. to basic training, yeah, comrades. If you wish to survive, you will do, do exactly as I say. Now, no, no. Go over to that table and pick up those weapons. Okay, we need You will have to move faster to than that, comrade. u ตอ i ปืนจริงๆต้องการกรนงี r แงถึงพื้นที่ตอนนี้ก็เป็นยิบได้แล้วอู้หูตัวนะครับทหารดีมากเยอะกลับไปหาคุณทหา Always remember to use the stock of your gun to reach your current objective. Okay, Let us see how good your aim is. Aim for one of those two teddy bears. Good, now fire. Good, now fire at the other one. Pistols and submachine guns might be good for short range combat, but for long range targets, a rifle is better. คือตัวปืนเลเฟิร์น,นั้นดีดีเสมอแต่ว่าเลเฟิดีกว่าอะไรวะนี่ขนาดขดแปสดเลย s h e ready o ว่าังศัตรูน่ารักเี้ยศัตรู่มันให้ทอะไรวะ kid. Must be knock and down your sights, Sushi. You'll be much more good that way. Oh, my what? Ô How? Go, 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 go. Yeah, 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 yeah. ออนนพอแล้วสิดิ้ล้วมันเห็นมันดูไม่พอดีเลยนะภายใน5วินี่ขึ้นชื่อว่ายิงชักตลกมามเฮ้ย

ตอนนี้ก็ป่ามัฝรัังเข้าไปไม่ลไม่เลีวไม่เลี้ยวพาดีไม่เลีวไม่เลีวภาคไม่เลี้ยวทกคสหายทมกสรัารบกรโดนได้โคตรแล้วไปดูกันท่านท่านับท่านช่วยวิ่งเร็วหน่อยได้ไหม

Listen, comrades. There is an armory to the east in the basement of the house. Go, the... go there and load up on ammunition and supplies. I will stay and take then... care of our guest. Remember what you have oh, learned. Ahead... ไม่มนัดปืนมปืมนนนบงังยิงไม่ได้แม่งซองโยงยิงยังยิงไม่ได้ครับมนอยู่ในรั้ อโอเค,เอแ,คแต่เ,เอ,อ,อา,าซื้อเพ้ยนี่แหละไปผลลองด้วยดึดีมาวอซี่นี่ไปหยิบปืนแล้วไปชิมตะมันดีดีดีดดีดเจ็ดสิบเอ็ดนัดคุ้มค่าออไปแล้วอาา่าฮะไปไป เราต้องปาราเบิร์ควันไปก่อนปาเบิด์ควันกัเซนดอเยโคเปลวมึจมวง,งจะไปอกมึงหาปองไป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 โหช่วยจริงเหิือนเทียน

มันงันงนง้นไม่ได้ยิงเราสองคุณเจ็บปากมากทำไมพอรืมบอกมั้ครับระเบิดในคอออฟิตี้ๆภาคเก,กา่าๆมันจะบปลกลับไม่ได้นะเกิดกูเห็นบอดปลาจับตลอดเลยม่นโคตรโคตรไม่ไฟกับพูดเลยหนึ่งศัตรูปลามาบอดเราปลาลับได้แต่เราปลาลับไม่ได้ มันคุ้นนี่ไงวะนี si. ่มันอะไรวะโหสัสคนที่เราถุงอ้อมมากรวายปะวะคนนี้ จะสูงเยอะแต่ว่าตอนนี้นกายมันจะมันมันจะแยกออกมาเป็นสี่กอรนโอเคทีำลายฟเฟอร์ฟร์ทั้ง มจะ็รกที่ดีกว่าเา้องสู้ตอเอนอโอเคมารกิดต่อไปโอเคครับทันว่าที่สอง บีพันเก้าร้สี่ิบสองพันยิบห้ากิโลสตันกัดฤดูหนาวที่ติดลบยี่สิบองศาวันนี้พวกเราได้คำสั่งไปประจำตำแหน่งในพื้นที่ตอนเหนือของโซลนาญยาในเป็นถนนนะครับเป็นถนนโอเคกลุ่มของผมนั้นได้ทำการได้เฮกวีเฮีอยู่เตั้งแต่ เราเราเราแพ้แต่ตอนที่เราเริ่มเข้ามาในดิสนกในพฤษจิกาเพมีหุน้นจำนวนมากถูกฆ่าในช่วงข้ามแม่น้ำโอกา้าก่อนที่พวกเขาได้โอกาสที่จะเอาขาไปเข้าไปในสติในเมืองผมก็ได้เสีย ได้เสียกระสุนจากไอ้พวกจากพวกเยอรมันเนผมได้ฆ่าได้ไกลมากได้ไก่คือเียอะไรวะกูกูก็ไม่เข้าใจแต่ผมก็นะมันจะผมก็ได้รู้ว่ามันไม่ได้ไกลอีกต่อไปโอเคมาซเซนดีดลบไอตัวไอนี่คือมีมีชื่อตรงกลางนะแต่สงสัยมันคงย่อคำามดัลเลอร์เฟล i ดิวิชั่นที่สิบสอง ในมือฉ Ma ันระเบิดระเบิดวุ okay. Please, ้ยผู้หญิงคนหามีหน้าโอเคมึงไปก่อนสิสมิโนจะให้มึงเป็นเล่าหรือว่าเฮี้ยไปเล่าไอ้เฮี้ยนั่นแหละไปเลย เอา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 อีจีู้ม่ยิงอีจี้มิงตายวะตายแล้ไหนวะโอ้ยระเบิดอี้สัสหนึ่งต้องต้องยอมรับว่าในสงครามที่สตาลินกัดรัสเซียใช้ทหารหลายนายไปตายที่นั่นเยอะ พวกขกับเยอรยมันแล้วก็ใช้ผู้หญิงไปสู้จนใช้ประชาชนทหารคนเด็กไปสู้กับเยอรยมันจนชนะตรงยงวาวก็ชนะโอเคตอนนี้เป็น SVP 4 0น

ของเป็นของกิโลวันไม่เป็นการอุตยานกูจพวกฝักโซเวียตให้ยอมแพ้แต่กูไม่ยอมหรอกเยอะจังหวัเอายู่ยก่อเหยุ่เจะของบริษัทเราตายหาไปแล้ว ไปทำก็าสมนอคดงไาไไเลยก็ได no like well, okay. ้เมันมันสั่งให้เราอยูตรงนี้ัที่หัวใหญ่พวกมันต่างมันได้ทาไปได้ทำไปได้ทำมาได้โอเคยงพอกทหาย เขาจะอเขามันเข้ามาใกล้ตัวพูดและมิแข็งภูมพร้ ane, อมเลยภไม่ยังมันมาแล้วยิงเลยยิงเลยอย่าสั่นที่มันไงวะต้องเกมเก่าทล ใช่มั้ยเนี่ยว่ะมันเข้ามาเหยียบเราแล้วเออเดี๋ยวนะที่กูพาไปขู่กันต่อว่ะนโอ้โหฮะสัตว์บุกขู่เยอะอ่ะขูเอ้าวลุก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  มันอยู่เลยตุกเียอะไรละตุกเพี้ยล่ะเยี่ยมโคตรเร็วไม่รู้ว่าคุณปาามัวเลยไฟหมออไ้สัตว์มึงจะไเยี้ยมู่ก็จัง ายไม่สดกลไม่สดยังไม่ตายโอเคยิง เห็นคนบุกเอาอะไรวะเออวะสองแสงา้านอ้ยออเขาอีกล้ะนีาาา่กรรมตะอุ๊ย ท่านฟังนี่จะเป็นแบบโรเบิร์ตบาร์วิงคนบริทน์ปืนเมาที่นี่ตอนใต้มันจะมีคำสอนเสมอเหมือนเขอาแม่ประนามเราว่าเราขาดคนที่อยู่ลงมันมากก็เลยธรรมาดายากต้องพูดนี่แหละอาที่เหอพ เบอร์ังปูพมเดี๋ยวมึงก็ตายแลวกู้เลยเพะฉันแกได้กระสุนเพิ sure> ่มตายิัตว์ตาเดอ้โหโคตรมืดมามืดจงมาอุ้ยเดี๋ยวละ เมือจงเบย์โอ้ไเบอร์นี่ไงวะคนนี้เลยเคไปรายง้นตัวกับเรือน

เราต้องการจีโน่ความดีไปเอาทีนทีมาาของบริษัทหายจไปติดไว้รีบด้วยเอาไปติดไปรีบด้วยดูแหละ มึงไม่ยอมออกมาถ้ามึงไม่ออกมานะก็ระเบิดตึกเลยเละกันไอ้สัสระเบิดตึกกันกนีน่ตกวเาคนออกมาแล้วอ <c oughs> อกมาแล้วโครกาายนะครับไอ้พวกหมูเยลังมันมไม่ออกมาก็โครงารยงมันละคนไปแล้วเแล้วผู้ช <c oughs> ีพผู้ชีพตัวเากองอึดอัด ทำหลงเลยมึงโอ้อ้อ้หอ้โหส <ưng S 1> <políticas> there, อ้โหอ้โ ประเบิดตึกไล่ไม่ออกไปนร่ก็จบวิดีโอเพียงนี้ก่อนนะครับติดตามพัดหน้าว่าเราจะชนะมันยังไงครับโอเคครับสวัสดีครับ